ลาลาแล้วจ้า
ยังยังยัง จะรีบไปไหน นอนรอเลย ลำดีๆระวังตกเวที
สูงซะด้วย
หล่อดีอะไรก็ดีถ้าได้ไม่ดีที่มีเมียแล้วถูกใจฉันยังอยากแซวถ้ามีเมียแล้วเอารีบอย่ารีบด่าอย่าทิ้งก็โทษสิบคำไม่ไม่ยังภรรยา ใจไม่ใช่หรอกแต่ไม่มีสิทธิ์จะฟังไม่ธรรมดา
เอ้า โอ้
ของดีฉันเป็นกาปีและไม่มีด่างดวงใจดีมีราคา
นั่นมาแล้ว เต้นมาแล้วนั่นมาแล้ว มาแล้ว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 
รำสวยๆรำสวยๆนะคะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ยิ้มนะจ๊ะแม่จ๋า
โอ้โหน่ารัก
สวยและยิ้มเก่งเต้นเก่งด้วยสู้
วันนี้มีผู้กล้าสองคนหล่อดีอะไรก็ดีสบายไม่ดีที่มีเมียแล้ว ใจฉันยังอยากแซวถ้ามีเมียแล้วก็รีบอย่ารีบอย่าอย่าเกินก็โทษสิบคำไม่ยีไม่ยากกับคนภรรยา ใจไม่ใช่ลูกจันทร์ไม่สิทธิ์จะฟันมันธรรมดา ของดีมันเป็นการมีแต่แม่มีดัง
อ่าโซดาอยู่ ฮะ โซดาทางในมีไหมลูก
ของใครแล้วไม่เอาหรอกอ่ะถ้ารักเมียบอกมาจะพาไปวัดดู
เหมือนเนี่ย ทางในมีไหม ทางใต้มีไหมลูกดูยัง ฮะ ทางใต้ดูแล้วนี่ลูก อันนี้เรามาใหม่ดิ ใต้มีไหมดูลูก แต่ไม่มีเราให้ไปซื้อ มีไหมลูก ไม่มีเราไปซื้อไปซื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่มีไปซื้อใหม่ ไหนบดไปซื้อไป อ่าบดมันไม่ว่างใครไปซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กน้อยไปซื้อ ใครจะไปซื้อโซดาให้เนาะ เขาต้องการโซดา ซื้อโซดาให้ลูก ซื้อโซดาให้พี่เขาหน่อยไป หุ่น อ่ะเต้นเดี๋ยวจะถ่าย <laughs> ซื้อโซดาลูก อ่าอย่าอย่าอย่าแม่ ตัง ตะกร้าหมากแม่เด้อตังแบงค์ร้อยไป นั่นวางอยู่นั่นแหละข้างหน้า โซดาใช่จะเอามาเลย ถ้าเท่าไหร่แม่ก็ไม่รู้ไม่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 แล้ว อะไรหกขวดสิบขวดอะไรเงี้ย เออบ้านบ้านบ้านแถวบ้านเราเด้อ ก็เอาคนไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปซื้อ เพราะตะดาโซดามันต้องใช่เหล่าด้วยไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวหน่อยไป กระทะใหญ่เด้อลูกเอากระทะใหญ่เด้อ อ่าถ้าจะคั่วพวกนี้น่ะต้องต้องต้องคั่วพวกนี้ไว้ก่อน คั่วมันเออเออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมันจะเหม็น มันไม่กินหนู เอ้า ได้ซื้อได้ไหมล่ะให้เขาซื้อได้พร้อม กะเพราไม่มีเด้ซื้อมาแล้วเนี่ย
ครับวันอาทิตย์เหรอ
จ้า อุ้ยหลายวันอยู่
วันอาทิตย์วันที่สี่หรือเปล่า
อืมเดี๋ยวค่อยคุยกันจ้าเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เจ็บแต่สิ่งนั้นขาดดา การแม่ขวัญใจ วันนี้ฉันมีความสุขสนุกรื่นเริงหรือไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวนะหาลูกไปนะฝากพ่อสักคนหาลูกไปนะฝากแม่ สักคน